ก็สิมาโดยความลำบากยากแค้นค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็พัฒนาขึ้นมาหลายค่ะพี่น้องค่ะ พัฒนาขึ้นมาเยอะเด้อค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มยกร่างวางโครงศาลาปู่แล้วนะคะพี่น้องค่ะ แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องปายนะคะ ที่ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกับปู่สุยมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ให้ประสบความสำเร็จเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ บ่ว่าครอบครัวก็ให้ฮุ่งให้เฮืองให้เหลืองให้เหลื่อมเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เนี่ยพัฒนาแล้วค่ะพี่น้อง เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง วัดวาอารามแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เริ่มแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ที่ร่วมแรงร่วมใจนะคะ ประสบความสำเร็จย้อนพ่อแม่พี่น้องป้องปายเนาะค่ะ ร่วมสร้างวัดสร้างวาเนาะค่ะ ร่วมถมดิน ถมหิน ถมทรายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขอให้ครอบครัวฮุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ขอให้ขึ้นให้เกิน ให้สมความมุ่งมาดปรารถนาเนาะค่ะ ครอบครัวก็ให้สูงขึ้นสูงขึ้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าหนึ่ง เฮาร่วมบุญ เอาดินเข้าวัดเข้าวาเนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอให้เจริญก้าวหน้าทุกๆอย่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จากแต่ก่อนเนาะค่ะ ที่เบิ่งไลฟ์สดของแอดมินก็สิเห็นตั้งแต่ดงแต่ป่าเนาะค่ะ ตอนนี้ค่ะ ตอนนี้เริ่มมีที่จอดรถจอดลาแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แต่ก็ยังบ่สมบูรณ์แบบค่ะพี่น้อง ก็ยังขาดหลายๆอย่างเนาะค่ะพี่น้อง ทางรถทีมงานมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ทางงวดสิมานี่ก็ให้พ่อแม่พี่น้องมีโชคมีชัยเด้อค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมในคลิปเนาะค่ะ มากดไลค์กดแชร์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขอให้โชคให้หมานทุกๆท่านเนาะค่ะ ที่ได้ร่วมบุญกับปู่มาเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ จั่งใดก็ซอยกดไลค์กดแชร์เอาบุญนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ซอยกดไลค์กดแชร์เอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปเด้อค่ะ ค่ะ นี่ก็ได้เป็นรูปเป็นร่างเทเสาแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ กุฏิใหญ่ปู่ กุฏิใหญ่ปู่แล้วเด้อค่ะ ค่ะ โอ้ ก็ขออนุโมทนาบุญนำกับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกทุกท่านนะคะ ขออนุโมทนาบุญเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวค่ะเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะพี่น้องค่ะเป็นรูปเป็นร่างแล้ว มันนี้ก็ได้เทเสาเทปูนแล้วค่ะ ซึ่งทางทีมงานเนาะค่ะถ้า วัดใดเฮ็ดเพิ่นสร้างอีหลีเนาะค่ะพี่น้องเฮาก็ไปสนับสนุนเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่นะคะพี่น้องเดี๋ยววันนี้แอดสิพาเข้ากราบปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ
แม่ดวงแม่ลูกดวงจันทร์ลูกแก้ว เดี๋ยวเอาให้แม่ ไม่เติมก็ซื้อแม่ได้ แม่ดวงจันทร์ลูกแก้วบ้านเลขที่ค่ะ
สดจากฟาร์มได้ตัวนี้
137/51ค่ะ
สดได้
สดเด้อปูเด้อ สดจาก
ตรงนี้สด
สดแล้ว
137/51ค่ะ
ได้นี่
มีไรสดน้ำเด้อปูเด้อ
เสียสิ
เสียนะปูบ่ผ่านทิ้งถึงไผนะปูเด้อนมัสการค่ะ
ทิ้งไปแล้ว
ถนนกรุงนนท์จงถนอม อยู่ค่ะตำบลเดิน ตำบลมหา สวัสดิ์ ค่ะ นนทบุรี เบอร์โทรเบอร์นี้นะแม่ สองอันนะคะ
เอาเริ่มสมมติมาจด
ช่วงไหนมืออื่นได้แม่เด้อ
จดหางานมาเลย เอาก็เป็นสั้น
โอ้น้ำบาดาลอันนี้น้ำบาดาลเนาะปูเนาะ
จ้า
น้ำบาดาลเพิ่นมาจอมบ่ได้
แค่นั้น
ได้โดนแล้วล่ะ
ใส่น้ำได้แล้วตัวนี้ปูแม่นบ่
ใช่แล้ว
โอ้เขาทาเขาทาปู
จนปักใจใส่เลยบ่ได้
บ่ได้ปักเปี้ย
ฮะใกล้อยู่ดอกมันใกล้แหล่งน้ำพอดีมันอยู่ติดคลอง
ยืน
อย่างเหนียวจะน้อย
ฮะ
มันจะเข้มยังไงมัน
โอ้น้ำเข้ม
จอตายกันเข้ม มันไปถึงชั้นน้ำเข้มบ่
เป็นน้ำก้อย
มันเป็นน้ำมันก็คือมันโอ้โหเป็นอย่างนี้ล่ะ มันคือเหนียวตัวกู
เพราะมันเหนียวนะ บอกเขาเจ้าหยอดกาวกาสร้างบ่ว่างจ๋อ
เดี๋ยวก็ เป็นคล้ายๆกับเครื่องเข้ม
โอ้
จะไปอมหัวเข้มเห็นเนี่ย
ค่ะแม่กะทิ
คือแถบอยู่
290บวก290ค่ะแม่ จ้ะ
พระเจ้ากำลังโทรสั่งทีมใจบุญพี่น้องใส่ดีค่ะ รับสายบริเวณเลย
ขายดีอีหลี
ขายดี
จำไว้ลูกแก้ว
ค่ะเมื่อวานนี้ห้างส่อง
10ด้วยแม่เด้อ
ห้างส่องไม้พรก็สั่งมาหาตลับผู้นี้เมื่อวานนี้ก็ได้
290คูณ290โอเค จ้าจ้า
ไล่สดเด้อนี่ไล่สดเด้อเขาเจ้าเพิ่งหลายแล้วเด้อ
โอเคจ้า
เอา
ค่ะแม่โอเคเนาะ
นมัสการครับผม
ใจบุญ <laughs> ใจบุญ
อ่ะ นมัสการปู่
นมัสการค่ะ
สา ธุสาธุ
อืม
โอ้เปลี่ยนจังไดก็ เชื่อสิบรรลุอยู่ดอกค่อยเป็นค่อยไปอยู่ดอกปู่วันนี้ก็เริ่ม
อืม
ได้สิได้เฮ็ดกุฏงกุฏิค่อยเฮ็ดค่อยนั่นไป
อืม
กุฏิเด้อคือว่า บ่มีเงินเฮ็ดที่แนวใดเฮ็ดกุฏิ
ก็เฮ็ดไปเอาของมาก่อน
เดี๋ยวของมาก่อนเส้นซะบ่
อืม เส้น
ก็สิทำนองนั้นตัว
<laughs> ทำนอง
คันว่าเอิ้นเส้นเขาเจ้าเอิ้นว่าเชื่อ
เชื่อ
ก็พอดีทางเพิ่นก็ว่าปู่เฮ็ดซะ
อืม
เพราะมันก็ มันบ่ค่อยดี
อืม
ฝั่งนี้
ค่ะ
ฝนก็ตกมัน
อืม
มันบ่ดีมันหัว
โอ้มองที่ปู่อยู่น่ะมุ่งจากอยู่หั่นน่ะ
อืม
หัว
มุ่งหญ้ามุ่งจากมันหัว
ฝนตกหัว
ว่าก็ดีแล้วเฮาก็ตรงน้ำไว้แต่ใส่น้ำตะปูมันก็ดีจ้ะ
อืม อืม
มันว่าได้นอนฝนตกมานอนแล้วก็หัว
อืม
ก็ได้นั่งได้นั่น
แต่โอ้ก็เลยตัดสินใจไปเซ็น อุปกรณ์มาเฮ็ดกุฏิไปซะเนาะ
อ๋ออันนี้เส้นมาก่อนนะปูเนาะ
ติดมาก่อน
อืมติดมาก่อน
ตีก็ตีของมันหลายดอกมันก็เครื่องคือก้อยเฮ็ดไปเฮ็ด
เออ
อืมเธอเล็กเธอหน่อย
หมื่นเครื่องหมื่นก็มี
ค่ะ
โยม ตั้งกรุงเทพปู่ ติดมาก่อนติดเดือนติดปากเงินให้เขา
โอ้สาธุอนุโมทนาสาธุนะเพิ่
อืมสาธุค่ะปู
โยมเพ่นโยมเพ่นอยู่
นเด้อบัดนี้เด้อ
อืม
กรุงเทพ
ค่ะ
เอาอันนี้มาอันนี้ส่งเปลี่ยนเกิดส่งคือแล้วบัดนี้
เป็นแต่เขามาหาอยู่ปูบัดนี้เพราะว่ารถบ่ไล่มาใหม่ๆรถไล่เบิดปู
ก็เอาที่ เอาดินมาหารถมาเท
อืม
ก็เรียกว่าเสียมาจาก10รถมาเท
อืม
มันเป็น ว่าให้มันมี นั่นนะ แม่โคเพิ่งก็มา
สม
เฮ็ดให้
อืม
สมจะว่าบ่มีเงินดีล่ะแหมปูนไอ้หินนี่สั่งมาหลายหลายกว่านี้ก็บ่ได้เขาเจ้าบ่ให้
<laughs>
ใต้ก็สั่งมาหลายกว่านี้เขาเจ้าบ่ให้เนาะปูเนาะ
เออ ก็เลยได้เอากอง
ได้ คันของดีได้อยู่ดอกว่าง10คุอยู่ดอกที่หิน ใต้ก็สิได้อยู่ว่าง12นี่ล่ะ
อืม
12คุ
อืม
คอยเฮ็ดก็เป็นก็ไป
จ้า
ครับผม
วันนี้ที่เนาะ
อืม
จังซี่ล่ะเป็นซี่ล่ะเพิ่นบ่ถูกเลขเพิ่นก็โอนคือเก่าเพิ่นก็โอนมาซอยเฮ็ดซอยสร้างผู้เพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างนะ
อืม แม่นแม่นค่ะปูอืม
เอาง่ายๆ ผู้เพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างอยาก เว้าง่ายๆว่า เขาเจ้าสายบุญเนาะเขาเจ้าก็อยากเฮ็ดอยากสร้างเขาเจ้าก็โอนมาซอยอยู่ดอกผู้ละนิดผู้ละ
สายบุญสมัยสายบุญเพิ่นว่าบ่เกี่ยวก็เรียกก็เบอร์เด้อปู่
จักสองร้อยปูโอนน้ำปูจัก 200
บ่ถูกสุยก็อย่าเฮ็ดคือเก่า
เสียงสวยเสียงก็สร้าง
ครับ
เขาเพิ่นว่าเกี่ยวกับเด็กกับเบอร์
ครับ อันนะเฮาสร้างเฮาก็สร้างหาบุญนี่ล่ะ
เขาก็คอยเฮ็ดนะอยู่
บ่ได้สร้างไว้ให้ถูกเลขนี่เดี๋ยวนี้เฮาก็สร้างบุญนะ
ว่าก็ว่าไปตรงๆเนาะ
ครับ
จั่งซี้ละ
ถือเรียกว่าถือเรียกผู้ว่าได้น่ะคอยอันนั้นดอกบ่ค่อยพิจารณาดอกอันนี้คือมันเคยเป็นมาแล้ว
อืม
ครับ
อืม
ก็คือผู้เพิ่นสายบุญเพิ่นน่ะอยากเฮ็ดมาเพิ่นก็ เฮ็ดเด้อปู่เดี๋ยวสิ โอนให้ที่หลัง
ครับ
เงินทองเพิ่นก็บอกจังซี่เนาะ
อืม ค่ะปู่
แค่ก็บ่ทันเห็นกันดอกเพิ่นก็ว่าปู่ เฮ็ดให้นี่ให้เพิ่นมันก็ใช่แน่จังซี่นะ
ครับผม แต่ว่าบัดนี้ แต่ว่า คันสิเว้าอีหลีเนาะเว้าความจริงอีหลีกัน บ่ถึงบ่มีนี่ปู่บ่มาบ่มีเงินมาซอยเดิคันสิเว้าอีหลีหว่าไอ้
ก็แม่นเนี่ยนะ
ถ้าเพิ่นผู้ มีเงินบ่ได้แล้วเนาะเฮาบ่มีเงินก็อาศัยเอาเงินถูกเลขนี่ดิมาซอยปู่ก็ได้
เท่านั้นแล้วปู่
อืม
จะปลูกบ่ค่อยได้เป็นนั่นดอกแค่เรียกบอกไป
อืม
นั่นนะคือมันก็มีแต่คนถูกเนาะซื้อเลขเนาะคนช่วยผมมาซื้อดอก
อืม
แม่นผู้เพิ่นมีเงินเพิ่นบ่ซื้อดอกเลข
มันจะเอาละ
อืม
ก็เลยอยาก
มีแต่ซุมถูก
นั่นให้คนทุกข์คนจนนี่ละ
อืม
ครับ
อืม
เพื่อละ5เพื่อละ10เพื่อละ 100เพื่อละ200
ค่ะ
อืม
เพราะมันซื้อไม่เป็นปีเบิดเป็นหมื่น20,000คนไม่เป็นแสน
อืม มันบ่แม่นจังซั่นนี่ถูก
แม่นปู่แม่น
ได้
ถือกงวด
เลขนี่เด้อปู่
มา
เพราะเพิ่นถูกเลขนี่ ถูกพันเดียวถูกลอตเตอรี่ใบเดียวฟันอยู่3มื้อพู้นเนาะดีใจหลายว่ามันถูก400,000
<laughs>
กันนั่นละเบื่อบักจิต
นั่นที่เดี๋ยวนี้ก็มันบ่ถูกจักเที่ยหลายก็ได้
ถือเรียก
อ่า
บ่ได้ไปหวังน้ำญาติโยมเด้อบางโยมถือเรียกบ่ได้หวังดอกอันนี้
ดีใจ
ค่ะปู่
ก็คือโยมซื้อมาปีหนึ่ง แล้วคนชาติหนึ่งยังไม่ถือเทื่อหนึ่ง
ถึก
10 ปีถือเทื่อหนึ่งถือ20,000
ค่ะปู่
อืม
แต่ของรุ่นไปเป็นล้าน
ค่ะ
<laughs>
นั่นเทื่ออัน
ถือมือเดียวดีใจกินหมด
เออ
นั่นเทื่อถึกแล้วฮอดบ่เห็นฮอดเงินปู่เขาเจ้าฮักหนี้
นี้เหลือน่ะมากินฉลองกันกินหมดบ่รู้โต
อืมเป็นซั่นนี่
อืม
เจ้าของลงทุนไปแล้วบ่ฮู้จัก
ครับ
อืม
งวดละ1,000 2,000
อืม
อืม
แล้วที่เลขก็คือให้มันตามสมควรเด้ออย่าไปติดหนี้ยืมสินคน
ครับ
ไปติดหนี้สินมันเป็นกรรมเป็นบาปของ ซื้อเพราะของมีอย่าไปหยิบยืมเขามาซื้อ
ครับ
ถือกะมีทุนของเฮาบ่ถือกะเหมือนแต่ทุนเฮาอย่าไปเอาทุนอื่นมาเสียน้ำ
จงไว้แต่ซื้อมาม่านำเนี่ยก็ได้เด้อปู่ จะไปซื้อคักหลายนี่คือจังขานี่อัน บ่มีฮอดว่ามาสิสดลังงวด
<laughs>
เคยเป็น ธรรมดาของโลกมนุษย์เนาะ อยู่เด็กความหวัง
ความอยากความอยากปู่
บ่มีความหวัง
คำว่าอยากนี่ว่ามันแต่อยากแต่หนังนี่อยากถือกน้ำอยากเฮ็ดบุญน้ำกับปัน
เมื่อเช้าก็ให้ผู้หนึ่งอยู่ ทั่วมาขอให้พวกข้าท่านมีรถมีบ้านอย่างมีรถมีบ้านครับ
เออ เออ
อ้าวเจ้าขอใคร ไปตัวถ้าเสียพัน 2,000เจ้าสิไปทีเดียวมัน สิได้บ่จะเอาเงินเป็นล้าน2 ล้าน
อืม
รางวัลที่หนึ่งมีบ่กี่ใบเด้จังเนาะบ่เกิน100 ใบ ทั่วประเทศก็ค่อยเปลี่ยนค่อยไป หาทุนของค่อยซื้อ
อืม
มันโทษมันมือเดียวที่อยากได้ รางวัลที่หนึ่งรถมันบ่ได้ง่ายเด้ ไปซื้อยุบเป็นปีเพราะ รางวัลที่หางบ่ถือกันเนาะ
เรียกบุญวาสนาปูเนาะ
เออ
เอาบาดนี้ จ่อเข้ามาที่บัดนี้ผู้
อืม
เฮ็ดจังไดผู้คนสิได้มาเฮ็ดมาสร้างนะฮะพวกเอฟต้อง FC ผู้เพิ่นบ่มีเพิ่นก็อยากถูกเลขถูกเบอร์
อืม
เพิ่นก็อยากมาเฮ็ดมาสร้างนำเฮานี่เฮ็ดจังไดเพิ่นสิได้สร้างงวดนี้ได้ตัวใด บ่ต้องเอาตรงเอาสุยเดี๋ยวสิไปหาซื้อเอาดอก
อย่างนั้นเนี่ยก็ว่ามันนั่นย้อนละเมื่อคืนเนี่ยฝันว่า ได้บวงสรวงอยู่เด้อ เมื่อพระพุทธองค์นั่นแหละมาตั้งบวงสรวงอย่างนี้
อืม
เนี่ยว่า เนี่ยตัวเก่าก็เปลี่ยนแปลง
ตัวเก่า
ตัวเก่าบ่เปลี่ยนแปลง
ตัวเก่าตัวใดล่ะปู่
แต่หา
85โอ้อันนี้เดี๋ยวนี้ตัวเก่า 85
85 นี่เอาตัวเก่าว่าเปลี่ยนแปลงนะปู่เนาะ
85 085 285ว่าซั่น
085 285 ปู่เนาะ
เอาว่าซั่น
เอา แต่ว่าขันสองตัวยังบ่เปลี่ยนแต่ว่าขันสามตัวมีเปลี่ยนอยู่
บ่เปลี่ยน มีเปลี่ยน0กับ2เข้าใจ
โอ้085กับ285
85 85 85 85 2ตัว85วง
อ้าว อืม
สองตัวคือ85
85
ว่ากันงวดนี้คันแม่นสุยก็บ่ออก085ก็ให้ออก580จังซี่ก็ได้ดอกปู่ อืม ก็ซั่นก็805จังซี่ก็ได้
แล้วแต้มที่ออกตัวไหนสามตัวมันออก อยากเกิดพันว่าเดือนเมษาสิมาบวงสรวงเด้อเพิ่นมีศรัทธากะ
มาร่วมกัน
มาห่วมการบวงสรวงปู่ศรีสุโธ เจ้าใครไปขึ้นโยขอนแก่นอย่าทั้ง ขอนแก่นมาสิมาบวงสรวง ก็เสียมา หลายโยว่าซั่น แต่การต้อนรับกับ บ่ต้องต้อนรับมีหยังดอกว่าซั่นธรรมดา
ครับ
มากินข้าวปลาคือเถี่ยวก้อน
เพิ่นสิมาบวงสรวงเพิ่นสิเอาผ้าป่ามาเฮ็ดมาสร้างซอยบ่ปู่หรือจังได
เดี๋ยวว่าซั่นน่ะเพิ่นสิมาเฮ็ดกุฏิให้นี่ละ
โอ้ยสาธุอนุโมทนาสาธุนำเพิ่นเด้เฮ็ดได้สิเลขใหญ่ๆจักบาทบ่ได้มาเฮ็ดวัดเฮ็ดว่าซอยปู่อีกเนาะนี่เนาะ
เพิ่นก็สิ หยังมาหลายแนวอยู่นั่นละ หยังเพิ่นสิแต่งเอาบ่ให้เฮายากนำ เครื่องบวงสรวงเครื่องใดจั่งซี้เพิ่นสิจัดมาเอง
โอ้ เพิ่นสิเฮ็ดเอาเบิด
เฮ็ดเอาเมิด เอาเตรียมมาเมิด
บุญล้วนๆ นะปู่เนาะ สาธุนำเพิ่นเนาะ
เฮารอสาธุนำเพิ่น อนุโมทนาทานะนำเพิ่น จะมาทุกคนเด้อมื้อนั้นเด้อ ก็บ่ทันมื้อดอก แต่ว่าเริ่มที่หนึ่งก่อนยังคอยบอก
ค่อยบอกมื้อก็ได้
ค่อยบอกมื้อ
ค่อยบอกมื้อก็ได้ อ่ะ บัดนี้ให้ถามจักบาทเนี่ยบัดนี้ เลข 085 กับ 285 เนี่ย กับ 8 เอาง่ายๆ ว่า 85 กับ 56 นี่เนาะ 56 มาจั่งใดก็ปู่ลองวางดู
56 มาหา
56 65 มาจั่งใดเนี่ย ให้ปู่ได้เขียนไว้อยู่หั่น
ที่ปู่ว่าอีหยังก็ปู่เสียชีวิตได้ 65 พรรษาเนาะ
โอ้ สมเด็จวรรณรัตน์นั่นบ่
ค่ะ แม่นค่ะ
เป็น 65 พรรษา
มันโดนๆ เขามาเที่ยก็จนลืมเนาะ อันก็เลยมา ถ้าความเอาง่ายๆ ว่า
มันมาเข้ากันพอดีนะ
ครับ
เน้นนี่คือเน้นปัญหาบางวันนี่ปู่
เน้น 85
เอาผู้ใดสิสุยลักษณะใดก็พิจารณาเอาเด้อพี่น้อง
เอาเด้อ หาตัวเดียวมันสิสุย อันบ่สุยก็ตรงๆ
สุยตัวไหนเนาะบัดนี้เนาะ เอ้า
เดี๋ยวก็
คันมันลงตัวหลัง
8 4 ท่าน 8 หลัก 8 เป็นหลัก
8 เป็นหลักเนาะ ถ้าที่มันลงตัวหน้าคือลง
ลงตัวหลัง
ลงตัวหลังว่าซั่นปู่ว่า
ปู่คือว่าคันมันขึ้นมันลงก็ลงตัวหลังเนาะปู่เนาะ
ใช่เนี่ย 84 86 ด้วย คืน